What if EP หนึ่งสำหรับรายการ What if เป็นรายการใหม่ล่าสุดของช่องเส้นสนามของเรานั่นเองสำหรับรายการ What if คืออะไร ก็คือเราจะนำนักเตะที่เราชื่นชอบไปเล่นอยู่กับทีมที่เราชื่นชอบอาทิเช่น เราอยากให้เฟอร์โนตอเรสไปร่วมทัพเรอัลมาดริดประมาณนี้แล้วก็จะลองมาดูว่าเฟอร์โนตอเรสเนี่ยพอร่วมทัพเรอัลมาดริดแล้วเนี่ยจะยิงกระฉูดหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นคิว EP แรกเนี่ยเราเลือกเป็นเจ้าฟิลิปโปอินซากี้หรือเจ้าพี่กุ้งนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราจับเขาไปเล่นกับ
Okay.
full ลิเวอร์พูลกันด้วยแล้วกันแล้วเรามาดูว่าอินซากี้เนี่ยพอย้ายไปอยู่กับร่วมทัพลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยจะยิงกระฉูดมาตอนที่อยู่ ac milan ตอนปี สองพันหนึ่ง หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านในของฟิโปอินซากี้ด้านในเลยครับ และนี่คือฟิลิปโปอินซากี้เล่นกับ full team ลิเวอร์พูลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือต้องบอกกันว่า full ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะได้บวกความเร็วกับปฏิกิริยา แต่คือพี่กุ้งเนี่ยเขาอยู่สโมสรหลักๆ ก็คือมียูเวนตุส มี ac milan แล้วก็เป็นประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครเล่นกับ full team มิลานยูเวนตุสเนี่ยบอกเลยว่า stat เขาดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า stat มันอาจจะไม่ได้บวกเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อยู่ร่วมทัพทีมที่เขาเคยอยู่นั่นเองนะครับสำหรับฟิลิปโปอินซากี้ปีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับคือเป็นคนที่แบบว่าหาช่องดีแบบว่าลำดับต้นๆของเกมฟีฟ่าออนไลน์แทบจะทุกภาคเลยก็ว่าได้นะครับข้อดีของฟิลิปโปอินซากี้คือการหาช่องครับความเร็วที่มีให้มาพอสมควรครับแล้วก็เรื่องในกรอบเขตโทษเนี่ยพี่บอกเลยว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งที่จบในเขตโทษได้คมมากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียของฟิลิปโปอินซากี้เนี่ยก็มีเหมือนกันครับเวลาเราจะเล่นทะลุช่องเนี่ยเวลามันยังไม่พลิกตัวเนี่ยเวลาเราจ่ายบอลไปเนี่ยกว่าพี่กุ้งเขาจะพลิกตัวเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนั่นเองก็แนะนำว่าลองจับจังหวะแล้วจ่ายบอลให้เขาดูแล้วกันนะครับอันดับที่สองคือบางนั่นเองนะครับแนะนำว่าถ้าใครแบบว่าแทงไปแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ได้กดเบียดบอลเบียดอะไรเนี่ยรับรองว่าปลิวแน่นอนสำหรับพี่กุ้งนั่นเองนะครับส่วนลูกกลางอากาศเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้โหม่งได้จบสกอร์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็พลังแฝงให้มาเนี่ยคือเรียกว่ามีอันเดียวชอบเล่นนะครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าชอบตัวพลังแฝงเยอะเนี่ยอาจจะข้ามไปได้นั่นเองนะครับเรื่องราคาอยู่ที่ประมาณห้าแสนล้านพี่บอกเลยว่า overall เริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยในราคาห้าแสนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นราคาที่โอเคย่อมเยาแนะนำว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยพี่กุ้งอยู่กับ full ลิเวอร์พูลเนี่ยจะยิงถล่มเหมือนตอนอยู่มิลานหรือเปล่าครับเพื่อนๆคิดว่าจะยิงเยอะหรือเปล่าลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยครับ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไหลมาแฮร์รี่คีเวล เปิดมาลูกนี้พี่กุ้งฮะโอ้โห ลูกนี้คือแบบยิงง่ายๆไม่เอาครับพี่กุ้งครับแหมย้ายมาอยู่ร่วมทัพลิเวอร์พูลก็ยิงเลยครับนัดแรกครับ เปิดจากปีกซ้ายแฮร์รี่คีเวลและจักรยานอากาศครับฟิลิปโปอินซากี้ลูกนี้ไม่พลาดครับ โอ้แล้วเปิดแม่นซะด้วยครับแฮร์รี่คีเวลเปี้ยง เข้าทางครับอ่าเกมนี้มันตึงเฉยๆหรอวะเขาแบบว่าเล่นเกมรับตึงอินซากี้ก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อย แถลงฟอร์มสักเท่าไหร่โอ้โหเรียบร้อยแล้วช่วงนี้เหนือไม่ค่อยมาด้วยดิโอ้โหจะไปซะแล้ว เปียง เฮ้ย
เปียง เฮ้ย
โอ้โหอินซากี้ โอ้โหพี่กุ้งซัดลูกนี้เข้าไปเลยอ่ะปัดไม่ออกครับปัดเข้าไปเลยโอ้โหอินซากี้ครับ โอ้โห ปัดไม่พ้นนะครับดาวิดเดยาคู่เล่นกับฟอร์รันหน่อยครับแมนยูหน้าคู่เล่นฟอร์รันเหรอ ฮึบเออเอออ๋อ อินซากี้ อินซากี้เรียบร้อยครับโอ้โหพี่กุ้งแฮตทริกเลยอ่ะ พลิกตัวจังหวะเดียวแล้วพี่กุ้งคือหาช่องดูดิ จิ้มก่อนฟันได แฮร์รี่คีเวลครับ มาครับมาที่เจอราด ฮึบ ล้ำไหมเนี่ย โอ้โหมาละ โอ้โหหมุนมากเลยที่ โลช็อตครับโอ้โหไม่โลนะฮะเต็มข้อเลยฮะพี่กุ้งอินซากี้คือแบบโอ้โหคือเอาจริงเนี่ยในกรอบในชีวิตจริงเนี่ยลูกลูกลูกแชทเราลองมา search ดูแล้วว่าในกรอบต้องยกให้เขาเลยนะอินซากี้นี่คือของจริงนะ โมหมาเลยครับอินซากี้ ฮึบ โอ้ยเรียบร้อยครับจุดโทษนะอินซากี้ แหมความผิวแบบประตูคือชี้อย่างนี้เลยฮะ ดูครับอินซากี้ความผิวแล้วเลี้ยงเข้าไปเองอะโอ้โหแล้วเข้ากรวดอย่างนี้ก็อินซากี้ลูกนี้ไม่น่าพลาดครับ เรียบร้อยครับพี่กุ้งอินซากี้ นี่แล้วลูกที่สองของเจ้าตัววันนี้ครับสองนัดห้าประตูครับแหม อินซากี้ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลก็ถือว่าตอบโจทย์ครับหลังจากที่ผิดหวังกับการคว้าแชมป์ยูฟ่าปี สองพันห้า ที่อิสตันบูลด้วยนะฮะดูปัญหาช่องนี้มันยังจะไปได้อีกนะพี่กุ้งอะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยบังก่อนบังก่อน ต่อใครหนึ่งที่ ยัดลูกนี้โอ้โหพี่กุ้งครับเป็นไง เนี่ยในกรอบเนี่ยใช้คำว่าในกรอบเนี่ยคือต้องยกให้เขาเลยดูดิปึ๊บปึ๊บดูพี่กุ้งนี่ คือมันเป็นนักเตะที่แบบคลาสสิกของ เก้าสิบ เลยเนี่ยคือนักเตะที่คลาสสิกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ประมาณเนี้ยไม่ได้มีความเร็วมากแต่คือมันไปกับบอลแบบไถๆไปได้เรื่อยๆอ่ะจะเป็นประมาณนี้เลยครับฟิลิปโปอิซากิครับ เฮ้ย เฮ้ย low shot ดิครับอิซากิ อืมอิซากิ พี่กุ้งพี่กุ้งครับโอ้โหดูมันยิงเท้านี่คือแบบยัดเต็มข้อกันลูกนี้ ไม่พลาดครับ ก๊อปก๊อปอะไรอะโปรก๊อปเนี่ยเหรอ แกเปิดได้เหรอสเตฟานซาวิช โอ้โห อิซากิ
อิซากิ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเข้าได้ไงวะลูกนี้นึกว่ายิงออกนะเนี่ยเห็นประตูไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหลูกเมื่อกี้แสดงว่า อะไรอ่ะ เมื่อกี้คือภาพมันยังค้างอยู่เลยมันยังไม่แบบจับซูมเข้าไปว่าเราทำประตูได้แล้วเลยอ่ะ อิซากิ อิซากิ อิซากิมาละมาละ อิซากิโอ้โหดูฮะ โอ้โหดูมันเล่นเดี๋ยวอิซากิอ่ะยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับแล้วเม็ดที่สี่ของเจ้าตัวครับอัปเดตโอเค ไหลมาให้พี่กุ้ง พี่กุ้งมาแล้วพี่กุ้ง พี่กุ้งฮะเอาละครับอิซากิ อิซากิครับไม่พลาดครับโอ้โหเป็นไงการหาช่องครับ โอ้โหอิซากิครับไม่พลาดครับ Low shot ก็ไม่พลาดครับอิซากิ นี่นี่พี่กุ้งพี่กุ้งเป็นไง ต่อไข่หนึ่งทีแล้วซัดด้วยซ้ายครับไม่พลาดครับฟิลิปโปอิซากิครับลูกนี้ ลองบวกห้าหรือบวกแปดจำไม่ได้แต่ตอนนั้นคือแต่ที่เนี่ยเคยลองเล่นอยู่อะ เจอหลาดยกมาให้อิซากิ อิซากิโอ้โห ดูฮะดูการหาช่องของพี่พี่กุ้งนะ โอ้แล้วยิง low shot ไม่พลาดครับเนี่ยดูดิคือมันหาช่องนั้นเป็นคนที่จ่ายว่าคือเป็นเจอหลาดอ่ะโอ้โหสุดจัดครับจังหวะนี้สงสัยซีดานอ่ะเออนั่นก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะมาเตลอซี่เนี่ย มาครับไหลมาเอาอีกแล้วครับอิซากิอิซากิ อิซากิไม่พลาดครับ โอ้โหพี่กุ้งดูมันหาช่องดิอิซากิอ่ะครับ LN บวกแปดครับ คือเอาง่ายๆคือมันเป็นตัวชอบล้ำหน้าคือถ้าใครจ่ายบอลช้าคือล้ำหน้าแน่นอนครับแล้วลูกนี้เลี้ยงมาไม่พลาดครับอิซากิ แล้วยิงมั่นใจอย่างนี้ครับ LN บวกแปดด้วยอิซากิครับนี่คิดแพงคิดแพงนี่ เผื่อแบบว่าเผื่อแบบลงมาจ้างอย่างเงี้ยเออขวาโล่งๆครับไปครับอิซากิ อิซากิบังก่อนหนึ่งทีบังก่อนหนึ่งที อิซากิครับไม่พลาดครับ เมื่อกี้เนี่ยพี่แนะนำว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครวิ่งเฉยๆโดนชนปิวนะครับแนะนำว่าปล่อยปุ่มวิ่งแล้วปุ่มกระแทกหนึ่งทีนะครับเนี่ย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 ปุ่มนี้ดูฮะเนี่ย คือมันต้องกระแทกก่อนหนึ่งทีถ้าไม่กระแทกนี่คือล้มแน่นอนนะครับทุกตัวด้วย ไอ้ท็อปไปซื้อไปน้องเอ้ยไม่ใช่น้องนี่แม่งเพื่อนกูเนี่ยไปซื้อไปซื้อไอ้ท็อปไปซื้อไปซื้อ ไหลมา เรียบร้อยอิซากิโอ้โห ดูครับพี่กุ้งอิซากิ ทำเป็นเล่นครับลูกนี้โอ้โหโดนเบียดนิดนึงเอามือบังปุ๊บแล้วปั่นลูกนี้ไม่พลาดนะฮะ จิ้มก่อนโอเคสวยงาม เจอลาด เจอลาด พี่กุ้งไม่ล้ำมันพี่กุ้งลูกนี้ เรียบร้อยครับเอี้ยวตัวไม่พลาดครับนี่กุ้งอินซากี้ เอี้ยวตัวยิงอย่างนี้ไม่พลาดครับโอ้โหควักออกมาจากเท้าเลยอะ ยิงโอ้โหอินซากี้ โอ้โห ลูกนี้หยุดบอลจังหวะหนึ่งแล้วยิงเลยอะอินซากี้อะ โอ้โหลูกนี้สวยจัดครับ มาแล้วครับแฮร์รี่คีเวล แฮร์รี่คีเวลปืบ เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วดูว่าอิซากิคือมันจะเอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในจุดที่แบบว่ามันควรจะยิงจบสกอร์ได้เลยอ่ะเราได้เปรียบมากแล้วดูลูกนี้ครับจ่ายไปปุ๊บ ดูฮะเนี่ยแล้วก็ยิงตรงนี้ก็ไม่พลาดครับเล่นง่ายครับอิซากิในเขตโทษนี่คือยกให้มันเลยอ่ะอิซากิครับโลเกเนี่ยนะ จะรั่วเออโอ้โห หมาพี่กุ้งพี่กุ้ง power shot นะครับอืมลองดูว่า power shot ซะหน่อยครับถือว่าตอบโจทย์ครับ ตัดเกรดฟิลิปโปอิซากิให้หน่อยละกันครับหลังจากที่เราเอามาโอ้โหย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลก็ยิงกระฉูดเหลือเกินนะครับสำหรับแผนที่พี่กุ้งใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เผื่อแบบว่าหลายๆคนลองไปปรับดูแล้วกันครับเพื่อนๆคิดว่าฟิลิปโปอิซากิเล่นกับ full ลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะให้คะแนนเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็จะมีหลายๆลูกเลยเรื่องการจบสกอร์ในเขตโทษเรื่องการยิงลูกปั่นอะไรแบบนี้คือลูกเวอร์เนี่ยก็ถือว่ามีให้เห็นเลยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ย What if EP สองเนี่ยทุกคนอยากให้เป็นรีวิวเอาตัวนั้นไปอยู่ทีมอะไรหรือเอาทีมนี้ไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ดูแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยรบกวนด้วยละกันครับเพราะเป็นรายการใหม่ล่าสุดของช่องเราด้วยก่อนจะจากลากันวันนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าราตรีสวัสดิ์ครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ